โชว์ก็เหลืออีกเพลงโชว์เดียวเท่านั้นนะครับซึ่งจะเป็นการ battle กันในโชว์สุดท้าย ระหว่างทีม ปลาดุกโรงเจ กับทีม สั้นยาว V6 น้ำแข็งและ V9 พระแพรครับ สั้นยาวครับ ถามหน่อย ท่านี้เนี่ยคิดกันไว้ก่อนเลยเพิ่งจะมาเดินออกตอนนี้
เมื่อกี้ครับเมื่อกี้เลยครับ
เดี๋ยวนี้เลยใช่ไหมเดี๋ยวนี้เลยนะฮะหลังจากที่ดูเขา
ครับ
battle กันมาหลายคู่แล้วเรารวมทั้งเราก็ได้ battle ไปทีหนึ่งแล้วกับทีมอะไรนะ กับเด็กกำพร้าเหรอ
ครับ
อ๋อกับเด็กกำพร้าได้ไปทีหนึ่งแล้วนะครับ มีไอเดียอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาไหมตอนที่เรานั่งดูเขาอยู่เนี่ย
เดี๋ยวจะมีอะไรแปลกๆให้ดูเกี่ยวกับการลูดกันอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นครับ
ไม่บอก
ไม่บอกครับ
แต่ต้องมีอะไรให้ดูแน่นอนนะครับหลังจากที่โชว์นี้จะเป็นโชว์สุดท้ายแล้วก็นั่งคิดมุกใหม่ๆขึ้นมาเยอะแยะทีเดียวนะครับกล่าวว่าอย่างนั้นและเราก็มั่นใจว่าคราวนี้ทีมสั้นยาว จะทำอย่างดีที่สุดนะครับเพื่อจะสู้กับทีม ปลาดุกโรงเจให้ได้ พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
มั่นใจเต็มที่
ครับ
เฮ้ โอ้ ครับ ทีมปลาดุกโรงเจและทีมสั้นยาว
ความฮักแท้ป่านนี้เป็นจังได้
การปะทะคู่สุดท้าย ความเป็นร็อกและหมอลำในเพลงคิดฮอด จะผสมผสานกันได้ลงตัวแค่ไหน ไปพบกับการ battle ระหว่างทีมสั้นยาวและทีมปลาดุกโรงเจ
สุดท้องทะเลขอบฟ้าแสนไกล กลับมาได้ไหม
คล้ายจันทราที่อับแสงและดวงดาวมืดมนคล้ายดังคนเริ่มหมดไฟ
วันที่อาทิตย์ร้อนแรงลับจากฟ้าและมันเคยเห็นกับใครคนนี้มันไม่อยาก หายใจ
โลกใบเดิมที่สดใสไม่เคยเป็นเหมือนเก่า ฤดูกาลพันเปลี่ยนแปลง ไม่มีอีกฝนฟ้าครางงามดอกสวยไม้งามแห้งเหี่ยวขาดความรักเลยกำลัง หัวใจ
จังใดแล้วนอกความหัก
ที่เคยหอมเคยกอดคิดฮอดและเหงาใจ
สัญญาไว้สิมามันมาหมาย
แล้วเพื่อป้ากี่ฝ่ายลืมแล้วบ่ทอ
บอกให้คอยยังจำได้บ่คำสัญญายังจำได้บ่
เงาที่ไหลบ่ทอกับใจบ่ถอย
คิดฮอดเด้อความหักแท้
ป่านนี้อยู่ใจ
และยังคิดถึงเธอ นะ ชีวิตที่มีเธอ วันคืนเหล่านั้นฉันมีความหมาย ท้องทะเลขอบฟ้าแสนไกล บอกเธอได้ไหมยังคอย คล้ายเธอลืมไปหมดแล้วคำสัญญาวันเก่าว่าไม่นานจะกลับมา ต่อให้อีกหมื่นฟ้าไกลกางกันไว้รักยังเหมือนเก่าความคิดถึงไม่เคยจาง หายไป
เป็นจังใดแล้วนอกความหักเป็นจังใดแล้วนอกความหักที่เคยฟังเคยฝากห้อยจูบไว้ในหัวใจยามเฮาไกลแล้วยังจำได้บ่เห็นดาวยังคอหน้ากันอยู่บ่ห่างฟ้าข้างบนเปลี่ยนสีทุกวันสัญญามันคงจำขึ้นใจเก็บคำว่าหักไว้ถ้าคนไกลบ่นอคิดฮอดเด้อความหักแท้ป่านนี้เป็นจังใด
และยังคิดถึงเธอ นะ ชีวิตไม่มีเธอ เหตุใดโลกนี้ฉันดูโหดร้าย สุดท้องทะเลขอบฟ้าแสนไกล กลับมาได้ไหมยังคอย
พรุ่งนี้ต้องเดินต่อไปแม้เพียงลำพัง ชีวิตจะเป็นอย่างไรขอเพียงความหวัง โลกยังรอให้เธอช่วยเป็นพลังแต่งเติมฝันให้ชีวิตงดงามด้วยความรัก
เธอเป็นยังไง
อยู่ใส่น้องความหักอยู่ใส่น้อง เป็นจังไดเนาะโอ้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 
คิดถึงเธอ นะ ชีวิตไม่มีเธอ วันในโลกนี้ฉันดูโหดร้าย สุดท้องทะเลขอบฟ้าแสนไกล กลับมาได้ไหมยังคอย กลับมาได้ไหมยังคอย และยังคิดถึงเพียงเธอ
เป็นไปได้จังใดน้องความหัก โอ้ย
สั้นยาว และปลาดุกโรงเจ เชิญครับคุณปังครับ
โอ้โห แหมมันดูหนังเรื่องเลยนะครับ เป็นฉากที่พระเอกนางเอกกำลังถูกจิโกปากซอยกับแฟนสาวเนี่ย คอย ลวนลามนะครับคล้ายๆอย่างนั้นยังไงไม่มีผิดเลยขอคอมเมนต์ทีละทีมเลยแล้วกันนะครับ สำหรับทีมสั้นยาวเนี่ยซึ่งอันนี้ก็ชอบชื่อเหมือนกันเพราะว่าส่วนตัวพี่ปังเองก็มีหลายอย่างในร่างกายที่เหมือนกับชื่อทีมนะครับ คือเอาเรื่องสั้นก่อนถ้าสั้นเนี่ยก็คือความจำสั้นนะครับ ยาวก็คือสายตาเริ่มยาวแล้วทุกวันนะครับสั้นยาว ทีมสั้นยาวเนี่ยลีลาเนี่ยเขาบอกว่าสุดยอดนะครับโดยเฉพาะ ท่าขี่คอตอนหลังอันนี้ชอบมากนะครับ ถือว่าเป็นโชว์ที่สนุกนะครับสำหรับคู่สั้นยาวนะครับ โอ้โหถึงก็ต้องถอดเสื้อเลยเหรอจิโก อ่ะแต่ถ้าเรื่องร้องนะครับสำหรับ ปลาดุกโรงเจนะครับเพลงนี้ชนะนะครับถ้าเรื่องร้องนะครับ ให้กำลังใจกันจาก เมื่อสักครู่เพลงที่แล้วนะครับที่เรามีหลุดไปบ้างเพี้ยนไปบ้างแต่เพลงนี้ทำได้ดีเอาเป็นว่าถ้ารวมๆเนี่ยจะต้องให้คะแนนแล้วก็ ให้ปลาดุกยาวดีไหมหรือว่าไงอ๋อรวมกันนี่นะอ่ะให้นี่ดีกว่าครับปลาดุกโรงเจครับ
ขอบคุณครับคุณป้าครับ เชิญคุณโซ่ครับ
ผมคิดเหมือนพี่ปังนะครับ ปลาดุกโรงเจสามารถดูแลเรื่องการร้องได้ชัดเจนกว่า แต่เพลงนี้ผู้ชายของทั้งสองทีมผมชื่นชมว่าเข้าทางอีกละมันร้องได้พอดีมันร้องได้โยนแล้วมันกังวานมาก แต่ถ้าจะเอาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะดูให้สนุกความเป็นร็อกมันต้องดิบๆห่ามๆหน่อย ผมเอาชุลมุนนะฮะผมให้สั้นยาวครับ
อะไรคือสั้นยาวอะไรคือลงเจวะ
คุณสุเมธนะครับตัดสินใจได้ไหมคราวนี้
คือด้วยความเป็น battle นะฮะมันก็ สงครามอยู่ที่ไหนความชุลมุนมันก็อยู่ที่นั่น มันก็ จะว่าไปจะว่าดีกว่ากันก็ไม่ได้ดีกว่ากันเท่าไหร่เร็วกว่ากันก็ไม่เร็วกว่ากันเท่าไหร่มันกว่ากันมันก็มันอยู่แล้วเพราะมันชุลมุนไปหมดนะฮะ แล้วก็โดยเฉพาะแสงเงาอะไรที่มันไขว้ไปกันหมดก็แต่เท่าที่ผมเอาหูฟังเสียงมาเนี่ย คราวนี้ผู้ชายดีจริงๆผู้ชายสองคนนี้ร้องดีแล้วก็ปัญหาอยู่ที่ผู้หญิงนะฮะ คงต้องอาจจะมีปัญหาเรื่องของสเกลคีย์หรืออะไรผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าด้วยความที่มันชุลมุนต้องตั้งสติดีๆนะครับผม อันนี้ปลาดุกอันนี้สั้นยาวใช่ไหม เอาไงดีครับเอา <laughs> ผมชอบท่าฟ้อน ผมชอบที่สองคนที่ฟ้อนร้องกัน
ขอบคุณครับ อ้าวขอกำลังใจให้ปลาดุกโรงเจและสั้นยาวหน่อยครับ ก็ครบไปแล้วนะครับ